สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับงวดประจำวันที่6นะครับเดือน12 2565นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ในรอบเช้า นี้มาเป็นเพียงแค่ตัววิ่งนะครับพี่ๆ ในรอบปกตินะครับ ตัวเจาะนี่ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่เน้นไปที่ 80 82เนาะออก 84 นะครับเมื่อวานนี้4เดินดีมากๆเลยนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับเมื่อวานนี้ ก็ผลนะครับในรอบ VIP นะครับ875 กับ 74 นะครับ ก็ของเราให้ไปที่ 27 เนาะนะครับหลุดไปนะครับพี่ในรอบเช้า VIP ส่วนในรอบ ปกตินะครับ874 กับ 84 ของเรามาเข้าวิ่งที่ 8 นะครับพี่ นะครับหรือว่าใครเอา8ไปวิ่งรูดเข้าไปที่ 84 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง 8 กับรูด0ไปนะครับปกตินะครับ040 กับ 50 นะครับ ของเรานะครับของเราเนี่ย40 กับ 05 ไม่มีนะครับแต่ถ้าใครเอา0ไปวิ่งรูดนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ4005นะครับเนาะเพราะผมให้รูด0ไปนะครับ ส่วน8ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับผม 84 ก็ไปออกรอบเช้านะครับเนาะ84เน้นๆเลยนะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับ747 กับ 54 นะครับอันนี้ก็ ไม่มีนะครับพี่เนาะเพราะว่าเน้นไป84 ออก 74 นะครับ VIP หลุดไปนะครับ สรุปแล้วนะครับเนาะวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ รอบเช้ามาวิ่ง8นะครับ รอบบ่ายมาในตัวรูดนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับแต่สายเจาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับ วันนี้ในรอบเช้านะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่ 4นะครับพี่ๆรูดที่8นะครับวิ่ง4รูด8นะครับผม4ก็จะมีนะครับ41 42 46 49นะครับผม ส่วน8ก็จะมี80 82 86 แล้วก็ 89 นะครับ ส่วนในตัวเจาะ ที่ผมจะให้นะครับ ก็จะมี 41 นะครับผม 46 80 82 นะครับสำหรับตัวเจาะในรอบเช้านะครับ3ตัวนะครับ3ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข1นะครับผม ให้ไปที่เลข1นะครับก็จะเป็น1 4 1 1 8 2นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆในรอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่0นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข2นะครับผม0นะครับก็จะมี02นะครับ04 06 09นะครับ ส่วน2ก็จะมี24 25 26แล้วก็29นะครับ ส่วนในตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะในรอบบ่ายนะครับผม04นะครับ02 25แล้วก็29นะครับสลับรอบบ่ายนะครับตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่เลข9นะครับ ก็จะเป็นนะครับ9 0 4 9 2 5นะครับพี่ๆก็ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับก็ขอให้ มาทั้งเช้าทั้งบ่ายก็แล้วกันนะครับสลับวันนี้นะครับผมสลับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ